ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะออกแบบเสื้อผ้ากันนะคะ โดยใช้ปากกาและกระดาษแท่งเดียววาดนะคะ เรามาดูกัน วันนี้เราจะทำชุดเซตนะคะ เป็นเสื้อและกางเกงค่ะ เราได้ผ้ามานะคะ เป็นผ้าลายปลาสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะออกแบบเสื้อก่อนนะคะ จะวาดแบบง่ายๆเลยนะคะ ทั่วไปเลยแล้วก็ไปให้ทาง ทีมขึ้น pattern ทำตามแบบเรานะคะ ชุดนี้ก็จะมีปก และมีกระดุมนะคะ ส่วนแขนเสื้อก็จะเป็นแขนตุ๊กตานะคะ ด้วยความว่าเสื้อของเราชุดของเราเนี่ยจะมีถึงไซส์ใหญ่เลยถึง สาม เอ็กซ์ แอล S ถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ เราก็จะนิยมแบบ มีแขนนะคะ อืม เพราะว่าจะสามารถใส่ออกข้างนอกได้ สาวๆจะปิดแขนนิดนึงนะคะ สวยไหมคะ <laughs> ค่ะ ผ้าที่ใช้ก็เป็นผ้าปลาสีแดงนะคะ เรามาวางตำแหน่ง mark กันดีกว่านะคะ คือต้องการให้ปลาอยู่บนเสื้อนะคะ เราก็จะตัดปลาเนี่ยให้อยู่บริเวณเสื้อนะคะ แล้วผ้าสีแดงเป็นลายพื้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปห้องเย็บกันนะคะ เพื่อจะขึ้นตัวอย่างงานกัน แล้วก็ทำการเย็บจริงกันเลยนะคะ ปะ ห้องเย็บผ้ากันนะคะ พี่ๆช่างเย็บก็อยู่ในห้องกัน เรามาผิดเวลาหรือเปล่าทานข้าวอยู่ถ้าข้าวเที่ยงนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ห้องเย็บผ้านะคะ ค่ะ เย็บจริงแล้วนะคะ ก็เริ่มเย็บแล้วใกล้จะเสร็จแล้วด้วยนะคะ เพราะใช้เวลาประมาณ สาม วันนะคะ ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า ตัวผ้าที่ใช้ หนึ่งร้อยหกสิบหก หลานะคะ ตัดเย็บได้ เจ็ดสิบเก้า ชิ้นค่ะ นี่กางเกงนะคะ พี่เขารีดก่อนแล้วก็จะเตรียมแพ็คกันนะคะ มาค่ะ แพ็คค่ะ ติดป้ายเครื่องหมายการค้ากันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ถุงกันนะคะ แล้วก็เตรียมให้นางแบบถ่ายแบบนะคะ นะคะแล้วนางแบบถ่ายแบบนะเราก็จะทำการ ลงขายสินค้าหน้าร้านกันได้เลย สามารถ ได้ทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ชุดนี้นะคะ กางเกงจะมีซิปนะคะ มีซับในด้วยนะคะ ชุดของเราจะมีซับในทุกชุดนะคะ ซับมีเสื้อตัวนอก มีซับใน แล้วเสื้อเนี่ยมีกระดุมด้วยนะคะ คอปกก็จะออกแนวแบบสูทนิดนึงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพิ่มมูลค่าสินค้าได้เลยในแพ็กเกจที่เรามีเครื่องหมายการค้า มี ถุงนะคะ แล้วก็มีป้ายค่ะ ชุดที่เสร็จแล้วนะคะ ต้นทุนของวัสดุประมาณนี้ประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ มีกระดุมด้วยนะคะ